อันนี้เสียงพระสวดใช่ไหม
ใช่งานศพ
อ๋องานศพเหรอฮะอ๋อ สวัสดีครับเพื่อนๆทางเพจรองเปิ้ลนะครับแล้วก็ครอบครัวสัปเหร่อเจอผีทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่าน ด้วยความที่วันนี้เรามีโอกาสมาวัดวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางวัดเนี่ยเพิ่งจะมีเขาเรียกว่างานศพนะครับแล้วทางวัดเนี่ยมีสัปเหร่อ ค่อนข้างเขาเรียกว่ามี วิชาอาคมมีความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่อง พิธีกรรมพอสมควร แต่เหตุที่น่าสนใจคือที่นี่ฮะเขามีเขาเรียกว่าขั้นตอน ในการดูแลเรื่องศพดูแลเรื่องหลังจากเผา ขั้นตอนในการเก็บกระดูกยังไงนะครับรวมไปถึงขั้นตอนในการเก็บข้าวของของคนตาย การแยกกระดูกการแยกโลหะออกจากกระดูกการแยก สิ่งที่ไม่ใช่กระดูกออกจากกันอันนี้น่าสนใจแล้วที่สำคัญทำไมเมนหลังนี้ที่ผมเห็นเนี่ยนะทำไมเมนหลังนี้ ถึงมีการเผาอย่างต่อเนื่อง ทำไมถึงมีความน่ากลัวและทำไมพี่คนนี้ว่าง่ายๆเคยเขาเรียกว่าเผา คนเดียว ดึกดึกดื่นดื่นก็มี ผมอยากจะให้รู้จักเดี๋ยวพี่บุ๊ทไปนี่ก่อนพี่บุ๊ทอยู่ไหน
สวัสดีครับเปิ้ลสวัสดีครับ
พี่บุ๊ท พี่บุ๊ทเจอพี่สัปเหร่อเขายัง
เจอแล้วครับเจอแล้ว
เจอแล้วนะ
ครับผม
ชื่อพี่อ้วนใช่ไหม
พี่อ้วนพี่อ้วน
เดี๋ยวเรียนเชิญพี่อ้วนด้วย
พี่อ้วนครับเชิญครับเชิญครับพี่อ้วนนี่สวัสดีครับพี่อ้วนเชิญรายการพี่
พี่อ้วนสวัสดีครับเชิญตรงกลางฮะ พี่อ้วนเป็นสัปเหร่อที่นี่
ครับ
เราไม่บอกวัดนะขออภัยนะไม่
อ่า
ครับ
บอกวัดไม่งั้นเดี๋ยววุ่นวายเดี๋ยวคนเข้ามาดู
เดี๋ยวขอถามอายุการใช้งานของสัปเหร่อก่อน
อายุการใช้งานของสัปเหร่อ
ใช่
เป็นมาตั้งแต่อายุ18
อายุ เป็นตั้งแต่อายุ18
อ๋อเป็น ฮะเป็นสัปเหร่อตั้งแต่อายุ18
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ครับ 47
โอ้
โอ้เขาได้เรื่องนะได้เรื่องนะ
โอ้โอ้นี่อายุน้อยกว่าพี่บูธอีกนะ
<laughs> ผมน้อยผมเหลือน้อย
พี่อ้วนถามนิดนึงเป็นตั้งแต่18แสดงว่าเผามาเยอะ
เยอะครับ
มีอะไรประหลาดประหลาดแปลกๆไหม
ก็ไม่เคยเจอไม่เคย
ที่สามารถเขาเรียกว่าที่พี่ไม่สามารถอธิบายได้
อืม
ไม่
ยังไม่มี
ไม่มีเคยเจอ
หรือมีเหตุการณ์ประหลาดไหมมีไหม
ไม่มีเหตุการณ์อะไรประหลาดเลย
อื
อ๋อแต่ว่าเป็นเหมือนทำศพ
ม
ใช่ใช่ทำทั่วไป
ให้ทั่วไป แล้วมีความโชคดีอะไรไหม
ไม่มี
เอาละ แต่ <laughs> เป็นเรื่องปกติ
แม้แต่ แม้แต่เลขฝาโลงยังไม่เคยถูก
จริงเปล่า
อืม
จริง
อ๋อแสดงว่าทำด้วยใจเขาเรียกว่าทำด้วยที่ไม่ได้คิดแบบนั้นเนาะ
ครับ ไม่ได้คิดอะไร
สมมุติว่าผมอยากจะได้วิชาจากพี่อ้วนเนี่ย ได้ไหม
ก็
ขอได้ไหม
ผมไม่ได้เรียน
ไม่ได้สอน
ไม่ได้ผมไม่ได้เรียนมา
อ๋อพี่อ้วนไม่ได้เรียนมา
ผมเขาคนเฒ่าคนแก่เขาสอนคือให้รักจำเอาเอง
อ๋อ
อ๋อแต่ก็เวลา จะนำศพไปเผาจะอะไรก็ต้องมีคาถามีอะไรเหมือนกัน
ถ้ามี
อ๋อ
ครับ
ถูกไหม
แต่ต้องไปศึกษาเอง
ใช่
อ๋อ
ใช่ไหม
แก่
ได้ค่ะ
แล้วถ้าอย่างผมจะเป็นสัปเหร่อเนี่ยผมก็ต้องมาศึกษาเอง
ใช่
ปวเรานาตนว่าเป็นลูกศิษย์ขอเป็นลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่มาดูมาอะไร
พี่อ้วน
อ๋อ
ครับ
วันนี้คนทางบ้าน ไม่เคยเห็น
อืม
ขั้นตอน
อือฮึ
ครับ
นะเอาง่ายๆลองอธิบายคร่าวๆนะว่าตั้งแต่เนี่ยเอาศพมาปุ๊บไปจนถึงที่เมนทำอะไรบ้าง
คร่าวๆสมมติว่าขึ้นเมนแล้วขึ้นเมนแล้ว
ขึ้นเมนเลย
เมนก็
มา
ทำไง
คือ
อืมครับ
มีทำวางดอกไม้จันทร์อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ประชุมเพลิงหลอก
อืม
ประชุมเพลิงรอ
ประชุมเพลิงหลอก
อ๋อ
หลอกหลอกเผาหลอกเผาหลอก
คือวางดอกไม้จันทร์เผาหลอก
เผาหลอกเออ
อ๋อเผาหลอกอ๋อ
ใช่ แล้วก็เสร็จปุ๊บอะไรเขาก็มาเปิดหีบเอา มะพร้าวล้างหน้าให้ญาติดูให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรายังไงเราเข้าไปดูได้ไหม
เปิด ได้ไหมเปิดได้ไหมเปิดไง
ได้ได้
อ๋อ อ๋ออัตโนมัติ
อ๋อ
เอ้ยอ่ะ
อือหือ
คุณจะดูนะ อันนี้เราเปิดเพื่อดู แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นงานของงานใครสักคนแล้วเสียงแบบนี้หมายถึงการที่จะต้องเผาเข้าไปไงน่ากลัวนะ
อือหือ อืม น่ากลัวน่ากลัว โอ้โห
โอ้โห สถานหัวใจคืนนี้เราเว้ยพี่อ้วนล่าสุดเผาไปเมื่อไหร่
เมื่อวันอาทิตย์
ฮะ
เมื่อวันอาทิตย์
เมื่อวันอาทิตย์
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
วันอาทิตย์ก็แค่2 วันเองนี่หว่า
นี่เนี่ยมันไม่สุดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ป่ะ
จะล่วงไหมเนี่ย
เป็น ไม่ร่วง
ไม่ร่วงนะ
ไม่ล่วงนะอ่ะโอเคพอนำศพมานี่ปุ๊บ
ล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าว
ล้างหน้าศพอะไรเรียบร้อย
ใช่แล้วก็ให้ญาติดู
อืม
ปกติศพต้องมีมัด
ไม่
ตราสัง
ที่นี่ถ้าไม่ตายโหงคือไม่มัด
ถ้าตายโหงเขาจะมีมัด
อืม
คือใช่มัดตาสัง
ตราสังแล้วทีนี้พี่จะต้องตัดเนี่ยมีคาถามีอะไรไหม
ก็ สายศีลหน่อยพุทธก็อย่างมากก็สามคำพุทธังตัดธรรมังตัดสังฆังตัด
อืมคือ
อ๋ออันนี้คือกรณีศพแต่ปลดปล่อยเขา
ปลดปล่อย เขาปล่อย
แล้วก็เผาเลย
ใช่
อันนี้เป็นเตาแบบไหน
เตาแก๊สครับ
ใช้น้ำมัน
ใช้แก๊ส
ใช้แก๊ส
ครับ
แก๊สถังอะพี่
แก๊สถังอะเหรอ
แก๊สหกถังนี่
แก๊สไหนด้านไหน
ข้างหลัง
โอ้แก๊ส
แก๊สเลย
โอ้แก๊สเลย
ใช่
อย่างนี้สมมติร่างหนึ่งเผาใช้แก๊สกี่ถัง
เปิดหมด6ถังแต่เผาได้7ศพ
อ๋อ
ศพหนึ่งใช้กี่ถังศพหนึ่งใช้กี่ถัง
ก็ตีประมาณถังครึ่ง
ประมาณ ถังครึ่ง
ประมาณถังหนึ่ง
ใช่
แล้วกี่นาที
ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเป็นเท่าเลย
ก็เป็น
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยมาดูมาดูอ้าวพวกเรามาดูพวกเรามาดูพวกเรามาดู
เดี๋ยว
โอ้ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้คือเป็นขี้เถ้า ที่อยู่ในเตา
เดี๋ยวพี่กำลังจะบอกว่าเนี่ยคือเท่าจริงๆใช่ไหม
ใช่
ที่เป็นกระดูกจริงๆ
ใช่
ที่อยู่ในเตาแล้วพี่คัดกรองมาไว้ในนี้นะ
ใช่
แต่นี่คือหมายถึงว่า
อันนี้คือไม่ญาติก็ไม่ได้เอาไปไง
แต่นี่คือเยอะแล้ว
คือเป็นเถ้าถ่านใช่
นี่คือหลายศพใช่ไหมพี่
น่าหลายศพ
โอ้ยโอ้หลายถุงหลายถุงหลายถุง
นี่ด้วย นี่ด้วย
เป็นชิ้นเลยพี่
ฮะ
ดูนะที่เปิด
เป็นชิ้นก็มี
พี่ช้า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 เบาๆเดี๋ยวฝุ่นมันเยอะไหนดูดิ อ๋ออ๋อนี่ส่วนไหนเนี่ย
อันนี้ สะโพก
อ๋อสะโพกอ๋อชิ้นมันจะใหญ่หน่อยนะ
สะโพก
ใช่
สมมติว่า
ไอ้เหี้ยขนลุกเว้ยเดี๋ยว
ทำไม
ขนลุกเฉยเลยมันแบบมันเห็นมันเป็น <laughs> ที่มันตอนแรกเข้าใจว่าแล้วพอมันเห็นแล้วอยู่ๆมันนึกขึ้นแล้ว
เชื่อไหมว่า
นึกถึงสะโพกตัวเอง
เชื่อไหมว่ามาตอนแรก ไม่ได้สังเกตตรงนี้เลย ไม่ได้สังเกตจริงๆเนี่ยเพิ่งพาเข้ามาเนี่ยสังเกตถึง มาดูเนี่ย
พี่บางเตามีกล้องข้างในด้วยที่นี่มีไหม
ไม่มีครับ
อ๋อบางเตามีใช่ไหม
ใช่
ที่ว่าเห็นข้างในเลยใช่ไหมเวลาเผา
ใช่
สมมุติว่าไอ้แก๊สหนึ่งถังเนี่ยเราอยากประหยัดใช้แก๊สพี่ทำไง
ประหยัดก็คือ
ประหยัดได้ด้วยวะแล้วมันจะ
ได้ดิ
เอาฝานี่ใส่เข้าไป
อ๋อเป็นเหมือนเชื้อเพลิง
ใช่ใช่
เฮ้ย
ให้เขา
ใช่
อ๋อแต่ส่วนใหญ่ก็คือเอาเข้าทั้งโอ้ย
อะไร
ปะโท กูเหยียบแล้วมันฟาดหลังกูเองตกใจนึกว่าใครมาสะกิด
ออกก่อนตรงนี้
โถ่เอ้ย
เดี๋ยว ผมตาผมไม่ดูไปมองเห็นพอดีเดี๋ยว
อะไร
ไอการคัดแยกนี่ตรงนี้ป่ะ
อันนี้คือช่องที่เอากระดูกออก
มาส่องนี้มาส่องนี้ เออเอออันนี้คืออะไร
คือไอ้ที่รองกระดูก
อ๋อ
เวลาเอากระดูกจากข้างในลงก็ลงนี่แล้วเรา ไอ้นั่นคือแยกต่างหากอันนี้คือแยกเอากระดูกลง
พี่บุ๊ท
อ๋อ
พี่บุ๊ท
ครับ
ลองล้วงไปดิละเอียดขนาดไหน
บ้า
<laughs>
ไม่เอา
ทำ
ไม่เอา
เดี๋ยวเป็นภารกิจ
เดี๋ยวมาทางด้านนี้ต่อ มาด้านนี้ต่อพี่เปิ้ล
กูนะ จะให้ตะบูธเอาทาหน้าแม่งเลย
นี่คือ
เตา
เตาที่กำลังจะเปิดขึ้น โอ้ อันนี้เรากำลังพาทัวร์ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนตอนนี้คนกี่คนละ
286
เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน4 ทุ่ม
เฮ้ยเก็บหรือยังเนี่ยพี่
เก็บแล้วอันนี้คือเถ้าถ่าน
อ๋อเหรออ๋อหมายถึงว่าเก็บกระดูกแล้ว
กระดูกเก็บไปแล้ว
แต่ก็ยังคงพอมีเหลืออยู่บ้าง
ก็คงพอมีเหลือ
แล้วไอ้แท่งๆนี่คืออะไร
แท่งๆนี่เหล็กคือเวลาเอาลงเข้าจะเอาเหล็กนี่รอง
เอาให้มันลื่น
แล้วก็ดันเข้าไป
เหมือนเป็นลูกกลิ้งถูกไหมอ๋อ
ใช่ใช่
เฮ้ยเตานี้ใหญ่ว่ะ
ใหญ่นะ
นี่ทำไมมันน่ากลัวแท้วะ
เหมือนหน้า
ทุกทีแบบ
เหมือนหน้าคน
มันยังมีเศษซากอยู่เลยพี่
เหมือนหน้าคนอยู่เลยนะ
คืออย่างนี้ ฮะ
เหมือนหน้าคน <laughs> จะโงกเหมือนว่านั่งน่ะ
คืออย่างนี้ผมอยากอธิบายอย่างนี้ว่า
อืม
เวลาเราทำภารกิจในเตา
อืม
หรือ จะเตาเมนหรือเตาถ่านหรือเตาอะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นเตาแบบนี้ คุณเชื่อไหมว่าพวกผมทีมงานจะไม่กล้าทำ
สละสิทธิ์
เพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นอัตโนมัติไม่รู้แม่งอยู่ๆปิด
อืมมัน
แล้วเผาขึ้นมาไอ้คนทำภารกิจตายหามช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ
เราเรา เราต้อง save ตัวเองเพราะว่าหนึ่งมันเป็นแก๊สแล้วมันห้ามไม่ทันมันอัตโนมัติมันอาจจะทำงาน
ถูกต้อง เราไม่รู้อ่ะ
ได้ตลอด
เราไม่รู้แต่ถ้าเป็นเตาถ่านหรืออะไรคือรู้แน่ๆเปิดยังเปิดทันเนี่ยอะไรทีมงานมาช่วยได้ทันอย่างนี้คือกลัวฮะ
อืม ครับผม อืม ห้ามเด็ดขาด
ขออภัยจริงๆนะถ้าใครจะมาบอกมาท้าทายแม่งเป็นเตานี้มันเข้าไปเลยนู่นเลยคือเราเข้ามาเยอะก็จริงแต่ถ้านี้ขอความปลอดภัยก่อน
ครับ ครับ
พี่อ้วน
ครับ
มีวิธีแยก กระดูกแบบไหน
แยกอะไร
อันนี้คือ
แยกอะไร
พวกเศษ จากโลง
อ๋
ตะป
อืม
อนีู่ตะป
ดอกูลวดดอกไม้จันทร์
ตะ
เดี๋ยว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 
ลวด
อ๋อ
เดี๋ยว
ตะปูโลง
อ๋อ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 
เดี๋ยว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 
อ๋ออ๋อก็คือใช้แม่เหล็กเลยเนาะ
แม่เหล็ก
อ้าวกูคาดไม่ถึงเว้ย
เฮ้ยไอ้น่านั่นนี่น่าสนใจมากเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่าอย่างนี้เว้ยพี่เปิ้ล บางเคสอ่ะ ที่เขาบอกว่าเคยเห็นตะปูดอกใหญ่ๆป่ะ
เออเออ
ดอกใหญ่ๆที่มันแบบว่าเหมือนกับอะไรนะเสกตะปูเข้าท้องอะไรพวกเนี้ย
โอ้ย
เคยเอ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่
ผมกำลังจะถามว่าเคยมีมั้งไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
แต่ถ้าตัวใหญ่ไม่มี
ไม่เคยมีใช่ไหม
อันนี้ก็น่าจะเป็น
พวกอันนี้มันตะพวกตะปูโลง
อ๋อ
ตะปูโลงอืม
ตะปู เนี่ยตะปูตอกเย็บโลง
ใน ในกรณีที่มีเจอตะปูดอกใหญ่ๆอะไรเงี้ยไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อืม
โอเค
ถ้าเป็นสมัยก่อน
อืม
ครับ
คือใช้ตะปูตอก
จับได้เนาะ
หีบจำได้ตอกหีบ
อืม
อืม
มันจะเป็นตะปูใหญ่
อืมครับ
เพราะว่าสมัยก่อนมันต้องตอกปิดฝาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องปิด
อ่าไม่ต้องปิดฝาแล้วอื
ใช่ ปิดฝาแล้วเราแค่สกอตเทปปิด
ม ครับผม
มีเหตุผลไหมที่จะต้องแยกกระดูกแยกโลหะไป
ก็คือเราก็ต้องแยกออกเพราะว่าเวลาเราเก็บไปเนี่ยมันไปห่อรวมกับกระดูกไง
อ๋อก็แค่นั้นไม่
อืม
ใช่มันก็ไม่อะไรเราก็
ได้มีอะไรนะอ๋อ
เอาออกให้ใช
คือเก็บทำความสะอาด่ทำความสะอาดรักษาความสะอาด
ใช่
พี่ทำไง
พี่ทำไงใช้เชือก
ใช่ไอเนี่ย
อ๋อใช้มือนี่แหละแล้วก็
คนใช่คนในกระดูก
เดี๋ยว
อ๋อ
ในข้างนอก
ไหน ไหนลองทำให้ผมดูได้อ่ะไหนลองทำดิประมาณไหน
เอา เอากระดูกใส่ในถาดนี้
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ๋อคือเก็บมา
เก็บ
ใช่
แล้วอ๋อ
มาแล้วใส่ถาด
เก็บลงมาในถาดนี้
อ่าใส่ถาด
อ่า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 
แล้วก็
แล้วเราก็เอานี่
อืมอืมอืม
เคลียร์
อ๋อ
ไล่เอาออกให้หมด
อืมอืม
ครับ
เอากระดูกออกให้หมด
ก็เท่ากับญาติเนี่ยก็จะได้กระดูกเพียวๆไป
เนี่ยดูที่มือ ใช่
อันนี้กระดูกไอ้ตะปูที่เก็บมาได้เนี่ย
ใช่
ทิ้งไปส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม
โอ้ทิ้งไปเยอะ
อ่าแล้วอันนี้เก็บขอได้ไหมขอได้ไหม
ได้ครับ
เอาไหมพี่เปิ้ลไปไหนวะ
ไม่มึงจะเอาไปทำไมกูรู้อยู่เชลลูกหวานมาเนี่ย
<laughs> เอาไหม
มึงจะเอาไปทำโล่เหรอ
เป็นของขลังไง
โอ้ไม่ต้องมาขังเขิงหรอก
เนี่ยดูพี่แกจับดิ
อ๋อ
อันนี้ก็มีกระดูก
อ๋ออ๋อนี่กระดูกนี่กระดูกคน
อืม มาใกล้ๆมาใกล้
โอเค เอาละเดี๋ยวค่ำคืนนี้ เราจะมาพิสูจน์นะครับเตาเมนแห่งนี้นะครับว่า เมื่อล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะมี เผาไปนะครับเพิ่งจะมีเผาไปนะครับแล้วก็ทางพี่อ้วนเนี่ยมาการันตียืนยันเลยที่นี่
อืม ครับ
แกยังไม่เคยเจอนะ
นี่มีอีกอย่างหนึ่งมีอย่างหนึ่ง
ก็มีเสื้อผ้าคนตายนี่
ไม่ต้องบอกหรอกว่าคือกูเชื่อว่าแกไม่เคยเจอ
มันมีเยอะเลยนะ
ไม่ต้องพูด
มีของคนตายอีกพี่
ไม่ต้องพูด
อันนี้มีเสื้อผ้าคนตาย
ไม่เป็นไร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 
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้เหรียญ
โอ้พอแล้วพี่
โอ้โหแค่นี้ก็ขนลุกขนพองหมดละอ่ะ
ไม่กูกำลัง
ขอบคุณพี่อ้วนก่อน
ต้องรู้สึกว่าที่นี่ต้อง มันน่ากลัวเกินไป
<laughs> ขอบคุณพี่อ้วนก่อน
ขอบคุณพี่อ้วนขอบคุณพี่อ้วนมาก
ขอบคุณพี่อ้วน
นะเดี๋ยวขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อน
ที่เป็น ไกด์นำทางพวกเรา
เดี๋ยวคืนนี้พบกัน 4 ทุ่มนะครับในเพจชุมชนคนหลอนกับสัปเหร่อเจอผี
นะฮะ
อะไรล่ะ
ปิดนู่น
โอ้พี่ก็เนาะ
คนเท่าไหร่ละตอนนี้
341ครับ
โอเคเดี๋ยวคืนนี้พบกันนะฮะกับภารกิจที่วันนี้พูดได้คำเดียวว่า
341
พีค
แน่นอน
และเป็นภารกิจที่ผมจะสั่งตาบูธทำอย่างหนักหน่วง
ทำไมพูดอย่างนั้น
กดหัวใจมาถ้าอยากให้ตาบูธทำภารกิจหนักๆกดมาเลยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันมึงจะส่องไฟเข้ากล้องทำไม กลัวหรือไงอย่ามาอ่อนแอป๊อดแป๊ดแถวนี้ไม่เอา
กลัว คืนนี้ใคร คืนนี้บอกเลยใครถือวอคนนั้นเป็นผู้ชนะ
เดี๋ยวกูปิดบอโอเคค่ำคืนนี้เดี๋ยวเจอกัน
<laughs>
4 ทุ่มตรงในเพจชุมชนคนหลอนแล้วฝากกด เขาเรียกว่ากดติดตามในเพจรองเปิ้ลนี้ด้วยเดี๋ยวเราโอ้ยมึงอะไรกันเนี่ย โอ้ยไม่รู้อ่ะกูไม่ค่อยชอบเลยว่ะ
หัวใจมาแล้วครับหัวใจมาแล้ว
ดี ไม่รู้อ่ะเมนที่เพิ่งจะเผาเพิ่งจะมีงาน ข้าวของคนตายเยอะๆแบบนี้รู้สึก แหยงๆยังไม่รู้อ่ะ
คืนนี้ก็พูดง่ายๆเรามาชนกัน เออ ช้างชนช้าง นี่พี่ใหญ่ไม่อยู่นะเดี๋ยวพี่ใหญ่ เดี๋ยวจับพี่ใหญ่ชนมาด้วยชนด้วยโอ้โห
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับไป โอ้ย
สี่ทุ่ม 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 สี่ทุ่มแชร์ไป เจอกัน